เฮ้ยแกเปิดประตูสิวะชักช้ายืดยาดอยู่ได้เนี่ยครับครับครับเราจะคู่ครับท่านโอ้ยมันไม่ทันใจเลยเว้ยฮะช้าเลยขนาดนั้นมาันเปิดเองไปลุงครับลุงลุง อะไรไหมครับเนี่ยลุงครับทำแบบนี้ทำไมล่ะครับคุณวิทนี่หมดฉันให้แกเรียกฉันว่าอะไรนะคุณผู้จัดการครับแล้วคุณผู้จัดการผักลุงสุชาติเขาทำไมล่ะครับ <c oughs> ก็มันช่วยไม่ได้นี่หว่ามันทำฉันเสียอารมณ์เองใช้เปิดประตูแค่นี้ชักช้ายืดยาดอยู่ได้น่ารำคาญวะ่ะแต่สิ่งที่ผู้จัดการทำคือการทำลายร่างกายคนนะครับเรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยเว้ย ถ้าแกไม่อู้งานแล้วปล่อยให้แกสุชาติได้ทางานคนเดียวเนี่ยโมดมันไม่ได้อู้งานผู้เช่าอาให้ช่วยขนของขึ้นไปที่ห้องเท่าหุบปากไปเลยแกฉันบอกว่าไอ้โมเป็นอู้งานก็คืออู้งานเว้ยฉันเป็นผู้จัดก,การอาพาร์ตเมนต์น,นี้ส่วนแกเนี่ยมันก็แค่รปภหรือว่าจะให้เรียกว่าหมาเฝ้าอาพาร์ตเมนต์ดีวะค่อยๆลุกนะครับลุก ผมไม่สนใจหรอกนะครับว่าผู้จัดการจะดูถูกถากถางพวกผมยังไงแต่สิ่งที่ผู้จัดการควรรับผิดชอบคือการรับผิดชอบลุงสุชาติเขานะครับพูดแบบเนี้ยสงสัยอยากจะเรียกเงินเรียกทองแน่ๆเลยค่ะพี่ไม่ไม่ไม่มันไม่ใช่แบบนั้นนะแม่หนูหนูบ้าหนูบออะไรอย่ามาเรียกฉันแบบนี้นะเรียกฉันว่าคุณผู้หญิงครับครับครับคุณผู้หญิงอไปกันสัอะจันตี้ อยู่ตรงนี้นาน,านเนี่ยเหม็นสาบคนจนวะ่ะทั้งจนทั้งโง่เลยค่ะพี่มิทไปกันเถอะฐานตะตี้ไปเปิดตู้ดิหน้าตาก็สวยแต่พูดไม่สวยเหมือนหน้าตาอโอเคเดี๋ยวก่อนนะครับผู้จัดการอะไรไว้หมด ผู้จัดก,การควรขอโทษลุงเขากันนะครับนี่แกจะบ้าเหรอวะให้ฉันขอโทษไอ้แกได้นะมันจะมากเกินไปเลยนะเว้ยไปใส่หัวไปทั้งคู่อ่ะผู้จัดก,การครับขอโทษลุงเขาก่อนนะครับนี่แกฝันอยู่หรือเปล่าไวไห้หมดฮะจะให้ผู้จัดก,การอย่างฉันเนี่ยต้องขอโทษอปพอกระจกกระจกอย่างพวกแกกันเหรอฮะไปฉันไล่พวกแกสองคน,นออก ชีวิตไปกันเถอคะค่ะหิวจะแย่อยแล้วเนี่ยไปขึ้นรถก่อนเลยจ้ะโอเคใจเย็นๆก่อนโมด ลุงว่าเองอย่าเพิ่งผีผามฮะเขาผู้จัดการเขาไล่ผมออกแล้วผมจะอยู่รอรับความอายุติธรรมทำไมล่ะครับลุงเนี่ยแม่อิงโทรมาแบบนี้แล้วพรุ่งนี้เงินเดือนออกถ้าเองถูกไล่ออกอะเองจะได้รับเงินเดือนไหมล่ะ えっ、ーえーえー เฮ้ยนี่ฉันไล่พวกแกสองคนออกไปแล้วไม่ใช nah ่หรอวะแล้วมาเสนอหน้าอะไรก่ะสงสัยไอ้แก่มาคงจะหูตึงส่วนไอ้หนุ่มเนี่ยก็คงจะหน้าด้านไงครับพี่วิทย์นี่ฉันให้เวลาพวกแกห้านาทีเก็บของแล้วออกไปจากกับพาร์ตั้นาะไปเห็นจะไม่ได้หรอกใครวะคุณท่าน ผู้จัดการกันในโมดไปพบชันที่ออฟฟิศเดี๋ยวนี้ครับคุณท่านครับคุณท่านต้องไลพ่พวกมันสองคนออกนะครับ ไอ้ร,ปรอปภสองคนเนี่ยมันบกพร่องต่อหน้าที่ครับบกพร่งองยังไงพวกมันนะครับทั้งชักชา้ายืดยาดอืดอ่านะครับไม่เชื่อฟังคำสั่งด้วยครับท่านต้องไล่พวกมันออกเลยนะครับผมคงไล่รปภอสองคนนี้ออกไม่ได้หรอกถ้าท่านไม่ไล่พวกมันออกเนี่ยงั้นผมลาออกครับท่านท่านเลือกเอาแล้วกันครับ ว่าท่านจะเลือกรปภสองคนนี้หรือว่าท่านจะเลือกผมซึ่งเป็นผู้จัดการที่สร้างรายได้ให้กับอพาร์ตเมนต์เนี่ยมหาศาตลครับผมคงไม่ได้ผู้จัดการออกหรอกง่ายโมดแกโดนไล่ออกแล้วเว้ยเฮ้ยจะลืมนะเว้ยเอาไอ้แก่สุชาติไปกับแก่ด้วย ลุงครับงั้นผมขอคนที่ควรจะไปอ่ะก็คือผู้จัดการวรวิทย์ไม่ใช่ปราโมทเฮ้ยไอ้แก่นี่แกกล้าขัดคำสั่งคุณท่านเหรอวะฮะเชิญครับท่านสุชาติ ทชาติครับทำไมบอกเขาไปสิคุณทนายทนายทนายกันเหรอโอ้โห ท่านสุชาติเป็นเจ้าของอาพาร์ตเมนต์แห่งนี้ส่วนฉันเป็นทนายคอยดูแลทรัพย์สินให้ท่านฉันตรวจพบความจริงมาว่าผู้จัดการวรวิทย์เนี่ยยักยอกเงินหลายล้านบาทท่านสุชาติเลยปลอมตัวเป็นรปภเพื่อมาสืบเรื่องนี้ไอ้บิดฉันอดอยู่อ่ะพานไมน่รู้ๆก็พอแก้เลยคนหญงสวยเล้วทำไมถึงได้คนนี้ เดี๋ยวนัตตี้นะัตตี้ฟังพี่ก่อนนัตตี้นะัตตี้ฟังพี่ก่อนนัตตี้นะัตตี้นะัตตี้ล <c oughs> <โท>ุงครับ<อ>ผมขอโทษนะครับแต่คือว่าลุงไม่เสียดายผู้จัดการคนเก่งอย่างคุณวิทย์หรอครับไม่เลยเพราะว่าต่อไปเนี้ย โหมดเป็นผู้จัดก,การคนใหม่ของอรัพเน้นที่นี่ผมใช่ได้เงนินเดือนเดือนละห้าหมืนแล้วก็เงินปันผลกับไรทุกปีคุณทนายจัดก,การให้ผมด้วยครับท่านอะไรนะครับคือว่าผมเองไม่ได้เก่งเลยนะครับไม่ได้เก่งเข้าคุณวิทย์เขาได้ซ้ำครับเฮ้ยทุกวันนี้นะคนเก่งนะนนได้ไม่ยากแต่คนดีมีคุณธรรมดิสิ มันหาได้ยากยิ่งนักไอ้ hey, หลานชายครับแต่คือว่าผมเองจะเปลี่ยนอาชีพแล้วครับผมจะไปขับไรเดอร์แล้วครับเอา้าทำไมเปลี่ยนใจง่ายจังอะก็เพราะว่าผมบอกเพื่อนๆของผมไว้แล้วครับว่าถ้าผมได้เงินเดือนนี้แล้วผมจะไปขับไรเดอร์ผมเองก็ไม่ชอบงานนั่งโต้ด้วยครับโอ้ยเสียดายจังแต่ยังไงใจก็ขอบใจโมดนะ ทีด่ดูแลผมไม่อย่างดีตอนที่มาเป็นรปภด้วยกันน่ะเอ้ยคุณทนายโอนเงินเข้าบัญชีให้ปราโมทผนด้วยเป็นสินน้ำใจที่ก็ดูแลผมได้ครับท่านอขอบพระคุณมากนะครับเฮ้ยดีไว้โมดฮะ